สวัสดีครับจากร้านธวัชชัยออโต้แอร์นะครับขอบคุณโอกาสดีๆที่ลูกค้านำมิตซูบิชิไทรทันคันนี้นะครับมาติดเป็นตัวผ่อนแรงฝาท้ายเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่างานติดตั้งจะเป็นยังไงกันบ้างเพื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆคนนะครับสำหรับฝาท้ายตัวนี้นะครับจะค่อนข้างหนักมากๆนะครับหรือหนักกว่ายี่ห้ออื่นแน่ๆนะครับเป็นเพราะว่ามันมีตัวของฝาท้ายเนี่ยมันมีข้างบนนะครับที่ทำให้น้ำหนักมากกว่าตัวอื่นๆก็เลยนะครับจะทำให้เวลาเด็กนะครับหรือผู้สูงอายุเปิดเนี่ยรับน้ำหนักนะครับมันก็จะ แทบจะรับไม่ไหวครับบางทีมันหนักเกินไปหรือเด็กเปิดนะครับก็จะเป็นอันตรายก็เลยมาติดตัวนี้นะครับเพราะคันนี้เป็นรถครอบครัวนั่นเอง พอเราติดลงไปแล้วนะครับการรับน้ำหนักนะครับหรือการผ่อนแรงเนี่ยมันจะค่อนข้างดีมากๆนะครับก็คือมันปล่อยได้เลยนะครับก็คือผมไม่ต้องจับเลย หรือแม้กระทั่งการเอาขึ้นนะครับเราก็ใช้เป็นตัวของมือเดียวด้วยซ้ำครับ เนี่ยครับ แบบนี้เลยก็คือสบายมากๆนะครับ แบบนี้ นะครับ การติดตั้งเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับก็คือไอตัว เราจะติดตัวของสปริงนะครับหนึ่งตัวนะครับแล้วก็สองตัว ซ้ายขวาอย่างละตัวนะครับแทนจุดเดิมของคู่ตัวรถแล้วก็จะมีโช๊คตัวนี้นะครับ อีกหนึ่ง หนึ่งตัวนะครับ ก็คือติดสามชิ้นนะครับก็คือสปริงสองโช๊คหนึ่ง ทำไมเราไม่ติดโช๊คอย่างเดียวล่ะติดโช๊คอย่างเดียวก็ได้นี่หลายๆคนก็อาจจะเคยเห็นการติดโช๊คอย่างเดียวไปแล้วนะครับ สำหรับโช๊คตัวนี้มันไม่สามารถรับน้ำหนักนะครับตัวของตัวนี้ได้เป็นเวลานานสมมุติเราใช้โช๊คอย่างเงี้ยตัวเดียวนะครับ อายุการใช้งานเนี่ยจะไม่เกินหนึ่งปีแน่นอนครับโช๊คนะครับของเขาก็จะค่อย ค่อยๆมีความอ่อนลงนุ่มลงหรือน้ำหนักได้น้อยลงเรื่อยๆนะครับ แต่ถ้ามีตัวของสปริงแล้วเนี่ยการรับน้ำหนักของเขานะครับก็ ใช้สามตัวช่วยนะครับทำให้การรับน้ำหนักของเขานะครับ มีความเสถียรอยู่ได้นานมากยิ่งขึ้นนะครับเราก็ไม่คอยไม่ต้องมาเปลี่ยนบ่อยๆอันนี้ก็เป็นข้อดีอีกข้อหนึ่งนะครับ ก็คือเราใช้กันยาวๆเนาะ อันนี้สำหรับรถปีแรกที่ติดเดี๋ยวเราลองมาดูรถสามปี สี่ สามสี่ปีนะครับที่ใช้งานมาแล้วเนี่ย ผมมองว่ามันก็ถามว่าโช๊คอ่ะมันก็ลงเร็วขึ้นแหละครับแต่ว่า แต่ว่าความเร็วของตัว ตัวนี้ก็ยังซอฟต์นะครับหรือว่ายังมีความนุ่มอยู่มากนะครับยังไงก็ต้องขอขอบคุณด้วยที่รับชมคลิปนี้นะครับเผื่อจะเป็นตัวอย่างให้แค่หลายๆคนนะครับ ขอบคุณครับ